สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
วันนี้นะคะทางรายการก็มีภารกิจของเหล่าทหารหาญที่ทำหน้าที่เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชนมาให้ได้ชมกันไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ ในช่วงทหารช่วยได้ค่ะ
ช่วงทหารช่วยได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจูขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาร่วมงานกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ของกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ค่ะซึ่งจัดขึ้นที่กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์อยู่ที่สนามเป้านี้เองค่ะแล้วก็นะคะสำหรับแขกคนสำคัญของเราในงานนี้ที่มาเลยนะคะก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณรอบๆค่ายค่ะซึ่งตอนนี้นะคะพวกเขาก็ทยอยกันเข้างานมาแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะในช่วงทหารช่วยได้ของเราเนี่ยเราจะไปติดตามนะคะว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามมาดูข้างในเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ กิจกรรมเด่นของวันนี้ เริ่มต้นกันที่พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณนำโดยท่านรองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ และประชาชนเยาวชนที่มาร่วมงานทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ต้องการส่งเสริมให้หน่วยทหารและชุมชนมีความรักความสามัคคีกัน สิ่งที่สำคัญและถือเป็นกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติ คือทหารทุกนายตลอดจนคนในครอบครัวจะต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ เพื่อให้เป็นหน่วยทหารสีขาว จากนั้นให้ขยายวงกว้างออกไปสู่ชุมชนหรือหมู่บ้านที่อยู่โดยรอบ ให้เป็นชุมชนสีขาวด้วยค่ะ เอ๊ะ ไม่ได้หมายถึงการทารั้วบ้านให้เป็นสีขาวกันหมดนะคะ เป็นการสื่อความหมายถึงชุมชนที่ปราศจากยาเสพติดนั่นเองค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า
ในวันนี้ยังมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.มาให้ความรู้เรื่องพิษภัยของยาเสพติดแก่น้องๆเยาวชนและประชาชนที่มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ ซึ่งเนื้อหาใจความนั้นนอกจากจะพูดถึงพิษภัยของยาเสพติดที่ทำลายร่างกายของผู้เสพอย่างรุนแรงแล้ว ยังอธิบายถึงผลกระทบที่ร้ายกาจต่อคนในครอบครัวและผู้ที่อยู่ร่วมในสังคมเดียวกันอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะจูก็อยู่กับประธานชุมชนวัดมะกอกกลางสวนเขตพญาไทพี่ประดุงศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ประดุงศักดิ์หลังจากที่ชมการบรรยายเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วค่ะ
ครับ ครับ เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับชุมชนรอบค่ายของเราได้มาร่วมกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับของหน่วยงานทหารการบรรยายในครั้งนี้นะครับได้รับความรู้ก็คือในการพิษภัยยาเสพติดอย่างแท้จริงและความรู้เหล่านี้นะครับชาวชุมชนรอบค่ายนะครับก็จะนำความรู้ตรงนี้
ค่ะ
ไปบอกชุมชน ที่ไม่ได้มารับฟังหรือชาวบ้านชุมชนที่มีลูกมีหลานว่า อยากให้ลูกหลานของเรานะครับได้ห่างไกลกับยาเสพติดหรือไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวกับยาเสพติดหันไปเล่นกีฬาถ้าคนที่ติดแล้วนะครับเราให้กำลังใจเราให้ความรักให้ความอบอุ่นนะครับให้กับผู้ติดติดไปแล้วเราก็อยากให้จะให้ไปบำบัดฟื้นฟูนะครับกลับมาเป็นสังคมดีเป็นคนดีของชุมชนในอนาคตข้างหน้า
หลังจากที่ได้รับความรู้กันแล้ว ยังมีกิจกรรมนันทนาการและกิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศล อาทิ การบริการตรวจโรคทั่วไป บริการรับบริจาคโลหิต บริการตัดผมชายฟรี ที่ได้รับความสนใจจากประชาชนรอบค่ายไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมในวันนี้นะคะ อาจจะยังมองไม่เห็นเป็นรูปธรรมในระยะเวลาอันใกล้ค่ะ แต่ดิฉันเชื่อว่าเยาวชนและประชาชนที่อยู่ในชุมชน รอบๆค่ายทหารกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ หลังจากวันนี้นะคะ เขาคงจะเอาความรู้ที่ได้จากวิทยากร และความรู้สึกดีๆนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ ไปคิดไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ไปปลูกฝังให้ลูกหลานของพวกเขา ได้รู้จักพิษภัยของยาเสพติด แล้วก็จะได้มีการให้คำแนะนำที่ถูกต้องค่ะ แต่ว่าวันนี้จูและทหารช่วยได้หมดเวลาแล้ว